ผมเป็นอเล็ก
อันดาแบบว่าเบรกแล้วสั่นด้วยอ่ะ
อเล็กค่ะ
หนูปกติเคยจับกับเฟรย่าทำไมต้องเป็นน้าคนนี้ อ๋อเขาส่งมา
งั้นหนูเป็นพี่บอมได้ไหมลูก ได้ค่ะ
อันดาเป็นพี่บอมธนินนะคะอ่ะ
อันดาเลือก
อันดาเป็นพี่บอมธนินถือไว้แล้ว
อันนี้
ยกเลยลูก
1 2 3เย้บอมธนิน
บอมธนินอยู่สีส้มเห็นไหม
ธีรเดช
อเล็กนี่เขาก็เกิดมาเพื่ออยู่สีเขียว
บุคลิกภาพของเขา
ใช่
สุภาพนุ่มนวล
มาถึงคู่นี้ผู้รักษาประตูสองฝั่ง
เล็กๆจะอยู่ทีมนี้หมด
อะไรเล็กกับพี่เขา
ก็อเล็กซ์
ยังไงครับพี่จ๊ะ
คู่ต่อไปนี้นี่เป็นผู้รักษาประตูจอมหนึบสองฝั่งเลยครับ
โอ้โห
ป๊อกโคสวิทกับพฤกษ์พรีนันท์
เย้ ไม่มาทั้งคู่
ไม่มา
เชิญลูก เชิญ อันดาเชิญลูก
ไม่ยากกลัวมากไม่ยากกลัวมาก
ไม่ยากขำมาก
เป็นไงพี่คิดขนาดดูน้องนำโชคทีมผมเป็นไงเดินไปไหนมาไหนถือเสื้อตลอด
อ้าวเดี๋ยว น้องคนไหน
เฟรย่าจะเป็นพฤกษ์หรือว่าเป็นพี่ป๊อกคะ
หันไปดูรูปก่อนก็ได้ลูก
ป๊อกหรือพี่
เนี่ยอยากเป็นคนไหนลูกอะดูหน้าลูกเลือก
ใครก็ได้ค่ะ
อ้าว
นี่
อย่างนั้นให้อันดาเลือกก่อน
ใครลูก
พี่ป๊อกค่ะ
พี่ป๊อกโอเค
เป็นพี่ป๊อก
อันดาพี่ป๊อกเฟรย่าเป็น
พี่พฤกษ์ 1 2 3พฤกษ์อยู่สีเขียว
อยู่สีส้ม
ป๊อกโคสวิต
ป๊อกโคสวิตสีส้มต่อไปคู่ต่อไป
โอ้โหนี่กองหลัง
กองหลัง
แข้งโหด
เหนียว จอห์นบราโวและหนึ่งกรพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแบบเท่ๆโอ้เปิดออกมานึกว่าโชว์ลูกบอล
ไม่ใช่
ฝีเท้าพอกันเลยคู่นี้
ใช่กินไม่ลงกันเลย
อยากอยู่ฝั่งไหนครับเนี่ยหนึ่งกับจอห์น
คู่เกม
ได้ครับได้ ทั้งสองสีครับ
ได้ทั้งสองสี
ครับก็อยากให้ทุกคนสนุกกันสร้างสีสันปาร์ตี้ครับ
คือตอนนี้ไม่ได้เลือกสีระหว่างสีส้มกับสีเขียวนะเลือกสีตอกกับสี
ต้องกับใครคะ ต้องไปอยู่นู่น
กับสีโก้ครับ
ดูตรงนี้ดีกว่าดูตรงชื่อคนที่อยู่ในทีมดีกว่าว่าอยากอยู่ใคร
สีตอกกับสีโก้ฮะนะฮะ
โอ้กินกันไม่ลง
เลือกกัน
ไม่พี่จอนดูชื่อทีมผมไม่ได้นะครับเพราะไม่มา พี่ต้องดูหน้าทีมนู้นฮะ
ต้องเลือกแล้วนะคะ
ผมอยู่กับพี่ต๊อกครับ
อ๋อ
โอ้โห
ขอให้สมใจเลยค่ะ
สมใจอยาก
เชิญเลยค่ะ
ครับ
รุ่นใหญ่เลือกก่อนเลยค่ะ
แสดงว่าจอนอยากอยู่สีเขียว
1 2 3
แล้วจอนอยู่สีส้มหนึ่งอยู่สีเขียว
จอห์นบราโว
ทางโน้นค่ะ เอาละ
เหลืออีกเพียง2คู่สุดท้ายนะคะ คู่ต่อมานี้นะคะ
พอ
นี่เขาจะลงสนามด้วยเหรอครับเนี่ย
พอแล้วไม่เคยพอลงสนามแล้วคุณ
ไหวไหมอ่ะ
ไหวสิบ้าเหรอฟิตเหรอ
ผอกับผปก
โอ้โหตายแล้วเป็นประวิตรกับคุณกิติสิงหาปาดค่ะ
ไม่มาทั้งคู่เพราะฉะนั้นตัวแทน
ตัวแทน
Lucky Girl
โอ้โหคึกคักมากเลยเนี่ย